One News ตรงไปตรงมา
Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะสีมาตัวน้อย คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พาเที่ยวสวนสัตว์โคราชกันค่ะ ที่นี่ได้มีการจัดฉลองวันเกิดครบรอบอายุ สอง ปีของน้องสีมาลูกช้างแอฟริกา ซึ่งตรงกับวันฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมค่ะ โดยทางสวนสัตว์นครราชสีมาก็ได้นำผลไม้ต่างๆ นานาชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมลูกใหญ่ๆ กล้วยสับปะรดแครอทมะพร้าวอ่อนแล้วก็ฟักทอง มาจัดทำเป็นเค้กวันเกิดชิ้นเบ้อเริ่มเลยค่ะให้กับสีมาค่ะ ถือเป็นเค้กชิ้นใหญ่ให้กับลูกช้างตัวนี้เลยนะคะเนี่ย ตอนแรกเจ้าสีมาก็ดูลังเลลังเลไม่กล้ากินค่ะ แต่พอเห็นกล้วยก็เรียบเอาปากงับเลยทีเดียวค่ะ น่ารักมากเลยค่ะสีมา ท่ามกลางเด็กๆที่มาร่วมแสดงความยินดีเนื่องในวันเกิดของน้องสีมาอย่างคึกคัก โดยงานนี้นะคะ เจ้าของสวนสัตว์โคราชก็ใจดีค่ะ นอกจากแจกเค้กน้องสีมาแล้วนะคะ ก็ยังแจกไอติมให้กับเด็กๆรับประทานกันฟรีตลอดงานอีกด้วยค่ะ ลูกช้างแอฟริกาตัวนี้นะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ ซึ่งตรงกับงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ที่ทางจังหวัดนครราชสีมาก็ได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีค่ะ จึงตั้งชื่อช้างว่าน้องสีมา ขณะนี้เริ่มโตแล้วก็ซุกซนมากทีเดียวจนกลายเป็นขวัญใจของเด็กๆที่มาเที่ยวไปแล้วนะคะ ปิดเทอมแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่น้องๆหนูๆนะคะ ไปทำความรู้จักกับสัตว์เที่ยวเล่นที่สวนสัตว์แทนการเข้าห้างสรรพสินค้าบ้างก็ดีนะคะคุณ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่เบาเลยค่ะ ว่าแล้วยายตัวแสบก็ขอไปเที่ยวสวนสัตว์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะยายตัวแสบรายงานค่ะ
One News ตรงไปตรงมา